ทุเรียนใบเหลืองแบบไหน เป็นโรคเชื้อรา คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกถึงวิธีการสังเกตนะครับ ใบทุเรียนของเรานะครับ หากใบทุเรียนของเราเนี่ย เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับอ่าแล้วแบบไหนล่ะมันถึงจะเป็นโรคเชื้อรานะครับอ่า แบบไหนล่ะต้นทุเรียนของเราถึงจะเป็นโรคเชื้อราใบเหลืองแบบไหน ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามีใบเหลืองแบบ หลายลักษณะมากเลยวันนี้ผมมาให้ดูนะแต่มีอยู่หนึ่งใบนะที่เป็นโรคเชื้อรา อ่าเดี๋ยวคลิปนี้มารับชมรับฟังกันเพื่ออะไรเพื่ออะไรที่ท่านผู้ชมต้องมารับชมรับฟังเพื่อที่ว่าท่านผู้ชมจะได้ ไปวิเคราะห์ต้นทุเรียนท่านผู้ชมนะครับเนาะหากใบเหลืองแบบนี้ มันเป็นโรคเชื้อราหรือเปล่าและจะได้แก้ปัญหาหรือรักษาได้ถูกจุดนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนนะว่าอาการทุเรียนใบเหลืองเนี่ยใบเหลืองเนี่ย มันมีนะครับหลายสาเหตุมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง เกิดจากการให้น้ำมากเกินไป ให้น้ำน้อยเกินไปนะครับ โดนเพี้ยไฟเข้าทำลายใบนะครับการให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ ใบเหลืองจากการถูกสารเคมีพวก ยาฆ่าหญ้า นะครับหรือแม้แต่ โรคเชื้อราก็ทำให้ใบเหลืองได้เห็นไหมครับว่าใบเหลืองมันมีหลายสาเหตุมากมันจึงเป็นปัญหาโรคแตกนะครับที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ย มีมาปรึกษาผมแล้วกันต้องพูดว่าอย่างนั้นเนาะแล้วผมเนี่ย ก็ต้องแบบเห็นใบอ่ะเห็นทั้งใบเห็นทั้งลำต้นนะเห็นทั้งบริเวณรอบลำต้น รอบต้นด้วยนะถึงจะบอกได้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพราะว่าไอ้อาการใบเหลืองที่เกิดจากเชื้อรานะอย่างเนี้ยท่านผู้ชม รู้ไหมว่าใบไหนรู้ไหมแต่มันมีแค่ใบเดียวอ่ะ นอกนั้นไม่ได้เหลืองจากโรคเชื้อรานะส่วนเหลืองจากอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกเนาะว่าเหลืองจากอะไรบ้างอ่ะนะครับนอกนั้นไม่ได้เหลืองจากโรคเชื้อรานะแต่มีใบหนึ่งที่เป็นเหลืองจากโรคเชื้อราทำไมผมถึงบอกมันมีใบหนึ่งเพราะว่ามันมีอยู่ต้นหนึ่งเนาะของผมนะมันเป็นโรคเชื้อรานี่แหละแล้วผมเพิ่งรักษามันไปนะครับแล้วใบเนี่ยมันก็ยังลงเหลืออยู่นะแต่ส่วนอื่นเริ่มกลับมาดีแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาบอกเนาะใบไหนโอเคนะครับทีนี้นะเข้าใจแล้วเนาะว่าไอ้โรคใบเหลืองในทุเรียนเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะ แต่คลิปนี้ผมจะเจาะจงแค่โรคเชื้อรานะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปลองวิเคราะห์หรือสังเกตกันดูเพื่อที่จะได้รักษาได้ถูกจุดเนาะเพราะโรคเชื้อราเนี่ยมันเป็นโรคที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ตุ๋ยหรือตายนั่นเองนะครับเนาะมากที่สุดนะครับ นอกนั้นนะเป็นโรคไอสาเหตุอื่นๆน่ะ มันก็แค่แบบทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตโตช้านะครับหรือทำให้ต้นทุเรียนเราโทรมนะครับ ถามว่าตุ๋ยเหมือนกันไหมตายเหมือนกันไหมก็มีโอกาสแต่น้อยกว่าโรคเชื้อรานั่นเองนะครับโอเคครับมา มาดูกันเลยว่าต้นไหนไม่ใช่ต้นสิ <laughs> ใบไหนเป็นโรคเชื้อรามามามาดูผมจะเรียงให้ดู นะอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเนาะท้ายคลิปเนาะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรด้วยนะวันนี้ต้นทุเรียนต้นทุเรียนอายุประมาณสามปีกับสี่ปีของผมเนาะ ผมจะเรียกมันว่าไงเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมี มีเขาเรียกอะไรไข่ปลา เหมือนเป็นเหมือนเป็นไข่ปลานะเดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปช่วยผมสังเกตทีนะใครที่เก่งเรื่องทุเรียนนะว่ามันใช่ไข่ปลาจริงไหมเนาะว่ามันถ้ามันใช่จริงโอกาสที่มันจะเป็นตาปูหรือออก เอ่อเอาไปออกเป็นดอกทุเรียนเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับเนาะเดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะพาไปดูเนาะโอเคครับ มามาดูกัน เห็นไหม ใบไหนนี่นะผมจะบอกให้นะใบไหนเป็นโรคเชื้อรานะท่านผู้ชมลองเดากันนะใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าท่านผู้ชมคิดว่าใบไหนลองพิมพ์มาบอกหน่อยสิว่าที่จะเป็นโรคเชื้อราใครดูเป็นใครดูเก่งอ่ะ ดูสิใบไหนอ่าใบไหนใบไหนอุ้ยร่วงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ใบไหนใครดูเก่งใครคิดว่าดูออกว่าโรคเชื้อราใบไหนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าใครรู้ พิมพ์มา แต่ผมไม่รอแล้วนะผมบอกเลย ใบที่เป็นโรคเชื้อราได้แก่ใบที่หนึ่ง อ่าลองดูนะมันต่างกันยังไงกับใบอื่นๆนี่นะซูมไม่เห็นเลยนะ มันจะเป็นใบเหลืองจุด เขียวแล้วก็ทั้งเหลืองแล้วดูนะเส้นใย ของใบมันจะช้ำๆออกน้ำตาลนะครับนี่นะข้างบนก็เป็น อันนี้เป็นใบที่เป็นโรคเชื้อรานะที่ผมเอามาจากต้นที่เป็นโรคเชื้อรานะอ่านะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะส่วนใบอื่นๆที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่จากนี้อีก ห้าใบ ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะ ต้องบอกก่อนนะเพราะใบต่างๆเนี้ยผมไปเก็บมาจากต้นนะในส่วนของผมนี่แหละเดี๋ยวผมจะบอกมันคืออะไรแล้วกันนะโอเคเนาะแล้วต้นไหนที่เป็นโรคเหมือนโรคเชื้อรามาดูมาดู พามาดูหน่อย ต้นนี้ต้นนี้ ต้นเนี้ย มันมีอาการ เนาะเห็นไหม เดี๋ยวผมเอามาจากต้นนี้เลยนะเห็นไหมใบมันจะเหลืองๆอย่างนี้ นะครับเนาะอย่างนี้นะ อ่า ดูนะมันอาจจะมีไหม้ด้วยนะอันนี้เป็นโรคเชื้อราแน่นอนนะเพราะผมได้ใช้ยารักษาโรคเชื้อรามาสักพักแล้วมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ก็ไม่รู้จะหายไหมนะต้องรักษาไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหา เบื้องต้นเนาะที่ผมเคยบอกเนาะหากต้นที่เราเป็นโรคหรือไม่โตโตช้าผมก็เลยจะเอาอีกต้นหนึ่งมาปลูกแทนนี่ต้นนี้มาปลูกแทน เอามาปลูกคู่ไว้นะเผื่อต้นนี้มันตุ๋ยหรือมันตายนะ <laughs> ก็จะได้มีต้นนี้ นะ โตขึ้นมาใหม่โอเคนะครับอันนี้คือโรคเชื้อราแล้วทีเนี้ย ท่านผู้ชมอาจจะมาดูอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเห็นใบเป็นแบบนี้ใช่ไหมบางต้นในต้นที่เราเฮ้ยมันมีใบแบบเนี้ย ครับมันเป็นโรคเชื้อราใช่ไหมผมบอกนะพวกนี้มันไม่ใช่โรคเชื้อราใช่ไหมแต่เป็นโรคนี้คือมันสังเกตยากมากนะทีนี้วิธีการสังเกตผมจะบอกวิธีการสังเกตง่ายๆเลยของโรคเชื้อราในทุเรียนตามผมมาเลยนะครับอ่ะต้นนี้ให้ดูไปหน่อยเนาะต้นนี้ เอ่อก็ สองปีกว่าเกือบจะสามปีนะตอนนี้สี่โมงเย็นเนาะดูใบของทุเรียนผมยังสวยอยู่เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมมาพามาดูต้นไหน ที่จะบอกได้ง่ายที่สุดเนาะว่ามันเป็นโรคเชื้อราไหมให้สังเกตจากอะไรตามผมมาตามผมมานะครับ อ่ะจริงๆมันก็สังเกตได้หมดนะต้นต่างๆเหล่านี้แต่ผมอยากจะพาไปดูต้นใหญ่หน่อยต้นอายุเกือบสี่ปีเพราะว่าอยากจะให้ไปดูด้วยว่าต้นเนี้ยมันมี ไข่ปลาจริงหรือเปล่านะที่มันจะกลายไปเป็นดอกในอนาคตจริงไหมและผมก็จะบอกด้วยเนาะว่าวิธีการสังเกตเนาะว่าโรคเชื้อราเนี่ย หากจะสังเกตเอาชัวร์เอาชัวร์นะว่ามันเป็นโรคเชื้อราเนี่ยให้สังเกตจากตรงไหนนะครับมา มาดูวิธีการสังเกตก่อนเนาะว่า ใบแบบเนี้ย แล้วก็ ดูจากตรงไหนอะที่เอาชัวร์หรือว่ามันเป็นโรคเชื้อราให้ดูจากตรงนี้ครับดูจากพื้นดินมาตามมานะครับ นี่ให้มาดูอย่างนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้ไหมว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่รากของเขาเนี่ยมันจะเป็นรากตะขาบเห็นไหม ต้นทุเรียนผมรากตะขาบเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ยคือรากตะขาบนะคือรากพวกนี้นะที่มันจะดูดซับเอาพวกธาตุอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะเนี่ยนะท่านผู้ชมนะดูนะตามไปเลยนะในรากตะขาบหมดเลยเห็นไหมอ่าเนี่ย นะ เนี่ยเนี่ยไล่ลงมาในรากตะขาบหมดเลยนะ อันนี้รากตะขาบเนาะเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ต้องใส่ทั่วถึงเนาะส่วนอันนี้คือรากที่มันยึดเกาะ เนาะอ่าแต่ก็เป็นรากหลักเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วกันเวลาทุเรียนเขาหากินเนี่ยมันจะเป็นรากตะขาบนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อ่าไล่มาเนี่ยไล่ไปเลยนะครับดูนะ เนี่ยรากตะขาบทั้งนั้นเลย นะทั่วทั่วทรงพุ่มเลยทีนี้แหละผมถึงบอกว่าหากเราอยากรู้ว่าต้นทุเรียนเราเนี่ยเป็นโรคเชื้อราจริงไหมนอกจากเราดูใบแล้วเนี่ยดูใบอย่างเงี้ยนะเนี่ยดูใบแล้วแบบ โอ๊ย ไม่รู้มันเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่ กังวลไปหมดเลยกลัวเป็นโรคเชื้อราให้ดูจากราก สังเกตที่รากทุเรียนของเราหากรากทุเรียนของเราเป็นแบบนี้ สีเขาเป็นแบบเป็นไงครับ น้ำตาลอ่าหรือแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะสีเปลือกไม้อ่ะ มันไม่ได้สีดำ เข้มหรือแม้ว่าเวลาแบบ หยิบจับออกมาอย่างนี้นะสมมติหยิบจับนะ หยิบออกมาปุ๊บแล้วมันขาดแล้วมันหักง่าย นะครับแล้วเป็นสีดำขาดหักง่ายนะ อ่าอย่างนั้นนะคือโรคเชื้อรานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รากทุเรียนของเราไม่ว่าจะเป็นรากฝอยรากตะขาบหรือรากทั่วๆไปนะครับเวลาเราหยิบขึ้นมาจับขึ้นมาแล้วมันหักง่ายเป็นสีดำเมื่อไหร่ก็ตามเนาะที่มันเป็นสีดำอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วก็แบบ แตะนิดแตะหน่อยแล้วมันหักมันหลุดนั่นแหละโอกาสเป็นโรคเชื้อรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ท่านผู้ชมไปสังเกตที่รากของทุเรียนแล้วกัน ถ้ากลัวว่าจะเป็นโรคเชื้อราหรือเปล่าถ้าเป็นอาการตามที่ผมบอกมาเมื่อกี้เนาะอ่ารากเป็นสีดำนะครับแล้วก็ หยิบออกมาหักง่าย หักง่ายกรอบพวกนี้ คือโอกาสเป็นโรคเชื้อรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือวิธีการสังเกตเนาะว่า ถ้าเราอยากรู้ต้นทุเรียนเป็นโรคเชื้อราหรือเปล่าเนาะนอกจากจะสังเกตที่ใบแบบนี้นะอันนี้คือใบโรคเชื้อรานะก็ให้สังเกตที่รากด้วยชัวร์ที่สุดคือสังเกตที่รากพอสังเกตที่ใบเนี่ยท่านผู้ชมก็งงละ อันไหนคือโรคเชื้อรา ไม่ใช่เลยเห็นไหมอ่ะทำไมผมถึงกล้ายืนยันว่ามันไม่ใช่ใบพวกนี้โรคไม่ใช่โรคเชื้อราอ่ะตามมาดูต้นนี้ที่มันบอกว่าไม่ใช่โรคเชื้อราเพราะเป็นอย่างนี้ตามมาครับ ต้นเนี้ย ต้นนี้ไม่ได้เป็นโรคเชื้อราแต่มีใบเหลืองแต่มันเหลืองเกิดจากอะไรอ่ะมาดูครับมาดูมาดูเห็นไหม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นแบบเฮ้ยมันใบเหลืองอย่างนี้ โรคเชื้อราแน่เลย ไม่ใช่นะหลุดแล้วเห็นไหม แต่ปุ๊บหลุด อ่ะเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ยอ่ะเห็นไหม เนี่ยหลุดหลุดไปอีกแล้วอ่ะดูข้างในนี่ เนี่ยไม่ใช่นะอ่ะเดี๋ยวแตะปุ๊บหลุดเลยนะคอยดูนะ เนี่ยหลุด หลุด ใช่ไหมครับไม่ใช่ อันนี้คือมันเหลือง เหลืองเกิดจากหลุดเนี่ยหลุดแล้ว เหลืองเกิดจาก เออเขาเรียกอะไรหมดอายุไขของมันคือใบแก่ ใบชุดเก่า นะครับเนาะอ่ะ ใบชุดเก่านะมันก็เลย เหลืองแบบนี้แหละแล้วมันก็จะร่วงหล่นไปเห็นไหมตามพื้นแต่ทีเนี้ยอ่ะเทียบให้ดูทีใบเชื้อรากับใบชุดเก่าที่ผมหยิบมา เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะมีความต่างกันอยู่เห็นไหมใบที่เป็นเชื้อรามันจะเป็นไง ช้ำๆแบบ ขอบใบมันจะเป็นจุดๆน้ำตาลด้วยอ่าบางทีก็จะมีรอยไหม้ด้วยนะอ่าถ้าหนักๆเลยจะมีรอยขอบไหม้ด้วยนะเชื้อราแต่ถ้าท่านผู้ชมสังเกต ไม่เป็นจริงๆก็ให้ดูที่รากทุเรียนเป็นหลักรากตะขาบเนาะรากฝอยทั่วไปทุเรียนนะครับให้สังเกตตรงนั้นเนาะอ่าแบบไหนยังไงนะครับทีนี้ จบแล้วนะวิธีการสังเกตนะอ่าว่าแบบไหนเป็นโรคเชื้อราทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูว่าต้นทุเรียนของผมเนี่ยมันเป็น ไข่ปลาจริงไหมนะพอเขาบอกว่า ต้นทุเรียนเราเนี่ยถ้ามันจะออกดอก นะ มันจะต้องเริ่มจากไข่ปลาก่อน ไปไข่ปลาตาปูแล้วก็อะไรนะเหยียดตีนหนู นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแล้วก็พวงมะเขือหรือไงนี่แหละมันจะไล่เป็น step อย่างนี้อ่ะมาดูมาดูว่ามันใช่ไข่ปลาจริงไหมท่านผู้ชมมาตามมาครับ เข้ามาเลย นี่ไงที่ผมจะให้ท่านผู้ชมดูอยู่ตรงนี้ นี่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  นี่ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ดูหน่อย ใช่ไข่ปลาปะ ช่วยดูสิ เนี่ยผมกำลังลุ้นมากเลยอ่ะ ถ้ามันใช่แสดงว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย เออเดือนนี้เดือน ตุลาคม นะตุลาคมนะ ท่านผู้ชมนะ ถ้ามันเป็นไข่ปลาจริงนะแล้วมันไม่ไม่ฝ่อแห้งไปนะอ่าแล้วมันไปได้เรื่อยๆนะเออ แสดงว่าต้นเนี้ยยังไม่สี่ปีดีนะจะให้ จะให้ผลผลิตแล้วนะท่านผู้ชมนะ ใช่ไม่ใช่คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่ามันใช่ไข่ปลาจริงไหมอ่าถ้าใช่ บอกว่าใช่ถ้าไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่นะครับเพราะผมยังไม่เก่งเรื่องทุเรียนว่าผมปลูกทุเรียนมาได้ประมาณสามปีกว่านะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะท่านผู้ชมนะสำหรับเรื่องใบเหลืองในทุเรียนแบบไหนที่เป็นโรคเชื้อรานะครับก็เอามา แนะนำเนาะให้กับท่านผู้ชมได้รู้กันแล้วกันหวังว่าท่านผู้ชมจะเอาไปวิเคราะห์สังเกตต้นทุเรียนของท่านผู้ชมเนาะอ่าส่วนวิธีการรักษาอะไรยังไงเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไปสำหรับคลิปนี้เนาะน่าจะประมาณนี้นะหากถูกใจนะครับและเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับเนาะท่านผู้ชมที่ติดตามผมมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่คลิปแรกๆเลยตอนนี้ผมตามคลิปมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคลิปนะครับเนาะใครดูผมมาตั้งแต่เริ่มต้นบ้างลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยเนาะว่าติดตามกันมาเกือบสองปีแล้วนะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับสวัสดีครับ